ต่อไปนะครับจะเป็นการ backup ข้อมูลในรายวิชานะครับใน Mango นะครับมาใน Mango นะครับก็คือจากเทอมที่หนึ่งเนี่ยมาใส่เทอมที่สองนะครับวิธีการก็คือเข้าไปที่หน้าห้องเรียนนะครับในหน้า Home ด้านขวามือจะมีคำว่า Import Existing Content เห็นไหมครับ หลังจากนั้นคลิกนะครับ ในช่องแรก Content Type เนี่ยเราจะเลือกเป็น Copy a Canvas Course นะครับเห็นไหมครับเราจะเลือกตรงนี้นะครับ Copy a Canvas Course เพราะว่าเราจะย้ายข้อมูลจาก Mango มา Mango นะครับหลังจากนั้นนะครับตรง Search Course เนี่ยเราวิชานี้นะครับเป็นวิชา ห้าห้าหนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง นะครับครับเราก็พิมพ์ไปเลยนะครับหลังจากนั้นให้เราดูนะครับเขาจะมีตัวเลือกมาให้เรานะครับตอนนี้เราจะย้ายข้อมูลจากเทอมหนึ่งมาเทอมสองนะครับวิชานี้เนี่ยเขาเรียน sec หนึ่ง sec สองร่วมกันเราจะย้ายจากเทอมหนึ่งมาใช่ไหมครับให้เราคลิกที่เทอมหนึ่งทับสองห้าหกหกเลยครับบล็อกต่อไป Content เนี่ยเราเลือกเป็น All Content หลังจากนั้นก็กด Import ได้เลยครับหลังจากกด Import เรียบร้อยแล้วนะครับให้เรารอนะครับจนขึ้น Running เนี่ยขึ้น Complete ครับอ่าขึ้น Complete เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อขึ้น Complete เรียบร้อยแล้วให้เรากลับไปที่หน้า Home ครับแล้วก็ recheck อีกหนึ่งรอบนะครับว่าข้อมูลที่มาเนี่ยมาครบไหมนะครับก็จะได้ข้อมูลจากเทอมที่หนึ่งมาในเทอมที่สองเรียบร้อยแล้วครับ